ไปสุมไฟให้ควายกันเถอะค่ะ วิ่ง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  วิ่งเลยลูกวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยไปไปไป วิ่งเลยลูกไปไปไปวิ่ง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  ไปเลยค่ะ มานี่ค่ะมานี่ค่ะ ไปสุมไฟให้ควายกันเถอะค่ะเร็วเร็วเร็วค่ะ เร็ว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 มานี่ค่ะมานี่ค่ะลูก มาทางนี้ค่ะ ไปสุมไฟให้ควายกันเถอะค่ะเร็วเร็ว วิ่งวิ่งวิ่งลูกวิ่ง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 โอ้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  บัวแก้วทำไมหนูเร็วจังลูก เร็วเร็วค่ะลูก เร็ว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  มาเร็วเร็วลูกมาเร็ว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 ไปสุมไฟให้ควายกันเถอะค่ะเร็ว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  วิ่ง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 มาเร็วเร็วลูก เร็ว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 น้ำแข็งน้ำแข็งวิ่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 งน้ำแข็งเหรอลูก น้องน้ำแข็งเร็วเร็วลูกออกมาหมดแล้วมาเร็วเร็วสิริกัญญา วิ่ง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 ไปเลยค่ะไปหาควายเลยไปสุมไฟให้ควายเลย วิ่ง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 เร็วเร็วค่ะ ไปสุมไฟให้ควายกันเถอะค่ะเร็วเร็วค่ะ เร็ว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  สิริกัญญามานี่ลูก สิริกัญญามานี่มาเร็วเร็วลูกเร็ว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 เพื่อนอยู่นี่หมดแล้วลูก น้องสิริกัญญามาเร็วเร็ว สิริกัญญา มานี่มาลูก มาแล้วมาแล้วมาเร็ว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 วิ่ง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 ไปเลยลูกไปเลยวิ่งวิ่งวิ่งไปสุมไฟให้ควายกันเถอะค่ะเร็วเร็วลูกน้ำแข็งมาลูกมาวิ่ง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 เร็วเร็วลูกเร็ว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  เร็วเร็วลูกไปสุมไฟให้ควายกันเถอะค่ะเร็ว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  เร็ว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  มานี่ลูกไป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 สุมไฟให้ควายกันเถอะค่ะเร็ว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  เอาเอาขึ้นต้นไม้ละลงมาไปเลยลูก ไปเคาะควายเราดีกว่า ควายอยู่ตรงไหนควายอยู่ตรงไหน น้ำแข็งควายอยู่ตรงไหนลูกควายอยู่ตรงนี้เร็ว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 ค่ะเร็วเร็วค่ะ ควายอยู่นี่ลูกควายอยู่นี่มาเร็วเร็วค่ะมาเร็วเร็วค่ะ เร็วเร็วค่ะเร็วเร็วค่ะเราจะไปหาคอกควายกันเร็วเร็วค่ะวิ่ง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  วิ่ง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  มาเร็วๆลูกมาเร็วๆวิ่ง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  คอกควายอยู่นี่ลูกเร็ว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 มาหาควายเร็วๆแม่จะสุมไฟให้ควายเร็ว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  วิ่งค่ะวิ่ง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 มานี่ค่ะมานี่ค่ะเร็ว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  วิ่ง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  มาเลยค่ะเร็วเร็วเร็วค่ะ เอาเอาเอาเร็ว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 มาทางนี้ค่ะลูก ควายเราอยู่นี่มาสุมไฟให้ควายก่อน มาสุมไฟให้ควายก่อน ควายเรานอนอยู่นี่ เห็นควายหรือเปล่าคะ เห็นควายไหมเอ่ย ควายอยู่นี่ลูกแม่สุมไฟก่อน มานี่ค่ะมานี่ค่ะเร็ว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  เร็วเร็วค่ะแม่สุมไฟให้ควายก่อนเร็วเร็วค่ะลูกอยู่ไหนควายอยู่ไหนควายอยู่ไหน ควายอยู่นี่ สุมไฟให้ควายก่อนไปเลยไปเลย ไปสุมไฟให้ควายก่อน เร็วๆค่ะเร็ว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 ลูกมานี่มานี่มานะ เร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ มาสุมไฟให้ควายก่อนเร็วๆค่ะ เร็วๆลูกเร็ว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  เร็วเร็วค่ะ เร็วเร็วลูกเร็ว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 มานี่มามามาเร็วเร็วค่ะเร็ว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  มานี่ลูกเร็ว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  มาเร็วเร็วค่ะเร็วเร็วเร็วน้ำแข็ง น้ำแข็ง บุญเหลือบัวแก้วมาลูกมา ไพลินอยู่ไหนลูก เร็วๆค่ะมานี่ค่ะเร็ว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  มานี่มาลูกมามามาเร็วๆค่ะ